ว่าหยังก่อ เอาบอกไม่ดู ขอเงินผู้ใหญ่บอกจังได
ขอตังค์หน่อยครับ ตังค์หน่อยครับ
อ่ะแล้ววันนี้พี่ทำความดีอะไรล่ะ
ผม
เออ
ยกของช่วยครูครับ
ยกอะไรครับ
ยกอันนี้ครับ
แต่ว่าคันอยากให้ผู้ใหญ่ซอยต้องบอกจังไหนบูเว้าใหม่ดู
ครับ
ย่างมาแล้วขอเงินนะครับ เป็นสิได้บ่ เอาใหม่ดู ใหม่ดู ครูบ่ได้ยินดอก ครับผม
หน่อยครับ
อ๋อ พี่จะเอาตังค์ไปทำอะไรครับ
ซื้อน้ำครับ
เอาตอนนี้ไหมครับ หรือว่าตอนเที่ยงครับ
ตอนเที่ยงครับ
หรือว่าตอนเลิกเรียนครับ
ตอนเที่ยงครับ
อันนี้ครูจะให้เพราะว่าพี่ช่วยงานคุณครูนะ
ครับ
เพราะว่ามีผู้ใหญ่ใจดีให้ตังค์มา
ครับ
แล้วบักหลาก็เคยซอยงานครูแม่นบ่ ยามครูประเมินน่ะนะ ค่อยมาเอานะ เดี๋ยวครูพาน้องไปกินข้าวก่อน
ครับ
ครูครับขอเงินแน่ว่าซั่น เอา สิของ่ายแท้ บ่มีเงิน